คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพา FC ทุกท่านนะครับมาพบกับ Toyota Corolla Altis นะครับปี 2017 ซึ่งเป็นตัวที่ มีการ minor change มาแล้วนะครับมีการ minor change มานะครับด้วยการเปลี่ยนรูปร่างกระจังหน้านะครับรูปแบบหน้าตาออกมานิดหน่อยนะครับรวมไปถึงใส่ออปชั่นความปลอดภัยเข้าไป นะครับ คันนี้นะครับเป็นปี โมเดล 2017 นะครับเป็น 1.8E นะ คันนี้ปี 17 นะครับ 1.8E นะครับเป็นตัวรองนั่นเองนะครับจะเห็นว่า รูปร่างหน้าตานะครับออกในแนวโฉบเฉี่ยวขึ้นนะครับ นะ ก็คือปรับเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะครับ แต่งหน้าทาปากเขียนคิ้วเขียนตานะครับสวยงามขึ้น นะ และยังใส่ในเรื่องของออปชันความปลอดภัยนะครับภายในเข้ามาให้อีกนั่นก็คือตัว Airbag นะครับเพิ่มเข้ามาอีกเป็น 7 จุดนะครับ นะเป็น 7 ใบ นะ เนื่องจากคันนี้เป็นตัว E นะครับ เป็นตัว E ยังไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ นะไฟหน้าก็เป็น multi-reflector เหมือนเดิมนะครับแต่ก็โฉบเฉี่ยวขึ้นนะ กระจกมองข้างนะครับปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาแล้วติดตั้งมาแล้วเรียบร้อยนะครับนะรูปร่างหน้าตา นะครับมันได้แตกต่างกันมากนะครับสวยงามคมชัดเหมือนกันนะครับระบบดิสเบรกทั้ง4ล้อพ่วงด้วยระบบความปลอดภัย ABS นะครับ EBD BA นะครับแล้วก็ TRC VSC นะครับ มาให้ก็ถือว่าค่อนข้างครบนะครับในส่วนของด้านท้ายเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของพวกสัญลักษณ์ตามรุ่นเขานะครับ สำหรับตัว Altis เนี่ยนะครับ รูปร่าง body เขาค่อนข้างที่จะใช้งานใช้สอยได้เยอะนะครับเพราะว่าเป็นตัว รถขนาด C segment นะครับกว้างนะ คันนี้พิเศษแล้วนะครับได้เบาะหุ้มหนังสีดำนะครับตามสเปคโรงงานเขาจะเป็นเบาะผ้านะ แต่นี่ได้เบาะหนังแล้วนะครับได้เบาะหนังแล้วก็ดูแลรักษาความสะอาดง่ายนะครับนะดูหรูหราขึ้นมานะระดับหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับสะอาดสะอ้านเลยนะครับสวยงามเลยนะครับด้วยเป็น เจ้าของเขาทำเบาะหนังให้แล้วเรียบร้อยนะครับ คันนี้นะครับไมล์ 96,000 นะครับอันนี้ไมล์แท้นะครับเข้าศูนย์เช็คระยะนะครับ ในส่วนของออปชันต่างๆเขานะ เกียร์อัตโนมัติสามารถ shift up shift down เกียร์ได้เนี่ยเห็นไหมนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้นะครับนะประหยัดทนนะครับสำหรับออติสนะอันนี้เห็นไหมเพิ่มขึ้นมานะครับจะเป็นในส่วนของ Airbag นะครับเพิ่มขึ้นมาจากปกติรุ่นก่อนๆก็จะได้ที่ คู่หน้านะครับและตัวนี้ก็ได้เพิ่มขึ้นมานะครับในส่วนของ เสา A เสา C ด้วยนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับนี่ก็ เป็นออปชันนะครับสำหรับการ minor change นะ ค่อนข้างสวยงามนะครับคันนี้เปิดเพียงแค่ 479,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ปี 17 ด้วยไมล์น้อยๆด้วยถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ สามารถโอนจองล็อกรถไว้ได้เลยนะครับโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ นะจริงๆออติสผมมีหลายคันนะครับมีตั้งแต่ ปี 11 ขึ้นมาเลยนะครับมีตั้งแต่ราคาแสนกว่าๆจนถึงราคา เกือบล้านเลยก็มีนะครับตัวใหม่ๆเลยนะครับตัวปี 2019-20 เลยนะครับแล้วก็รถเล็กๆก็มีค่อนข้างเยอะนะสำหรับ ในส่วนคลิปนี้ผมก็พามาแนะนำนะครับ เป็นรถที่แบบว่าขายดีนะครับใช้งานง่ายนะครับดูแลบำรุงรักษาง่ายนะครับเดินทางทั่วไทยได้เลยนะครับด้วยเป็นรถที่ดูแล ตาม อาการนะครับไม่ได้เป็นรถที่แบบมีปัญหานะครับเครื่องยนต์ไม่จุกจิกแน่นอนนะครับแล้วก็ การใช้งานค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นนะครับใช้งานได้ยาวๆนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ